ไม่อร่อยเหรอ
พอดีว่า ผมกังวลเรื่องงานนิดหน่อยนะครับ เลยกินอะไรไม่ค่อยลง
ห่วงเรื่องงานเหรอ โล่งอกไปที ฉันก็นึกว่าไอเห็นหน้าฉันแล้วไอก็กินไม่ลง
คุณนี่ก็พูดแบบนี้อีกแล้ว ผมบอกคุณเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วนะครับ ว่ามันไม่เกี่ยวเลย ผมเห็นหน้าคุณผมก็ต้องมีความสุขสิ
บางทีฉันก็ หลงรักคำโกหกเล็กๆน้อยๆแบบนี้ของไอนะ
ผมไม่ได้โกหก ให้ผมเหรอ
ก็เห็นไอบ่นมาตั้งนานแล้วเนี่ยว่าอยากได้ แล้วฉันเคยบอกไอแล้วไง ถ้าไอดีกับฉันอะไรฉันก็หาให้ไอได้ทั้งนั้นแหละ ยื่นมือมาสิเดี๋ยวใส่ให้ ช่วงเวลาที่ มีแค่เราสองคนเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขมากนะ และฉันก็หวังว่านาฬิกาเรือนนี้มันจะทำให้ไอนึกถึงเวลาของเราสองคนมากขึ้น ตั้งแต่ก่อนบอกว่าไม่กลับเมืองไทย ฉันก็เห็นว่าปัญหาของเรามันไม่มีปัญหาอะไร ก็เลยตั้งใจว่า จะลดงานที่ต่างจังหวัดให้มันน้อยลง แล้วก็ให้คนอื่นไปทำแทน ฉันจะได้มีเวลาอยู่กับไอมากขึ้นไง ไอว่าดีไหม
ดีครับ ดีมากเลย ชนแก้วครับ
ดังดวงอาทิตย์ที่แสนยิ่งใหญ่ หนึ่งชีวิตต้องขอเดินไป ตามที่ฝันเจ็บแค่ไหน ใจยังต้องการอยากจะไขว่คว้า เมื่อดวงอาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝัน หวังไว้กลับหายไปกับตาจบลงแล้วทางเดินที่